รีวิวการจัดส่งและติดตั้งหลังคาเดือนกุมภาพันธ์รวมงานบ้านที่ใช้หลังคาสีขาว ทั้งรุ่นลอนต่ำและลอนสูง ถนนคูบอน เขตสายไหม ลูกค้าส่วนใหญ่ใช้ทำเป็นกันสาดหน้าบ้าน หรือข้างบ้านและโรงจอดรถครับ ถนนจตุโชติ ปิ่นเกล้า เขตประเวศ และเขตจอมทอง ต่อไปรวมบ้านลูกค้าที่ใช้หลังคาสีเทารุ่นลอนสูง ถนนจตุโชติและเทศบาลนครรังสิต ต่อไปเป็นสีส้มรุ่นลอนต่ำและสีเทาลอนสูง ลูกค้าใช้ทำกันสาดและใช้ทำโรงรถหลังบ้าน เรามาดูบ้านลูกค้าที่ติดตั้งสีใสขุ่นกันบ้างดีกว่าครับ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี มีแผนจะใช้ทำกันสาดทั้งคู่ ต่อไปเป็นงานโรงงานที่ใช้หลังคาเราครับ ใช้ทำหลังคาคลุมสายพานลำเลียงปุ๋ย ทนสารอินทรีย์ได้ดี ไม่ต้องกังวลครับ มาถึงที่สุดท้ายกันแล้ว โรงงานแถวจังหวัดอยุธยา ไปดูกันครับ โอ้โห กันสาดเดิมขึ้นสนิมหนักมาก ลูกค้าเลยมี plan จะเปลี่ยนเป็นหลังคาสีเทารุ่นลอนต่ำครับ ทั้งหมดนี้เป็นบ้านที่เราเอามาแค่บางส่วนเท่านั้นครับ ถ้าอยากมีหลังคาบ้านสวยๆ รีบทักมาเลยครับ สนใจติดต่อเพิ่มได้ที่ Line @apvc รูปโทร 081 492 1600 หรือว่า www.apvcroof.com